สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่เมืองตากนะครับ จังหวัดตาก ที่อยู่ด้านหลังของผมนั้น ผมวันนี้จะมาแนะนำ ที่พักนะครับ ที่อยู่ในจังหวัดตาก ที่ท่านผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดตากที่ต้องการอยากจะหาที่พักนะครับ ชิลล์เมืองตากเป็นที่พักแห่งหนึ่งที่ผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้เลือกพัก ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษก็ให้พิมพ์คำว่า chill out at ตากนะครับ สถานที่ก็อยู่ไม่ไกลนะครับ ในเมืองตากนะครับ อยู่เส้น ติด ธนาคารธกสของจังหวัดตากนะครับ เข้ามาด้านใน ไม่ไกลนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ชิลเมืองตากก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ของท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูบรรยากาศ ด้านในของชิลเมืองตากนะครับ แล้วก็เข้าไปดูในห้องพักนะครับ ว่าบรรยากาศเขา จะแบบชิลๆสบายๆเงียบสงบ แบบไหนนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศจากด้านนอกนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเข้ามา จากเส้น ติดกับธนาคารธกสจังหวัดตากนะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นชิลเมืองตาก อย่างชัดเจนเลยนะครับ ชิลเมืองตากเป็นที่พักนะครับสองชั้น มีชั้นล่างกับชั้นบน บรรยากาศแบบเงียบสงบสบายๆนะครับ ไม่วุ่นวายจุนจ้านมาก ชิลเมืองตากเขาก็มีที่พักแบบสองแบบนะครับ ให้ท่านผู้ชมสามารถที่จะพักเป็นรายเดือนหรือว่าเป็นรายวันก็ได้นะครับ เขาก็มีบริการให้มีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ สำหรับ ท่านผู้ชมที่จะมาพักเป็นรายเดือนนะครับ ส่วนบรรยากาศห้องพักที่ด้านล่างนั้นครับ ก็ไม่ได้มีระเบียงเหมือนด้านบนนะครับ ที่มีระเบียงด้านบน แล้วก็มีราวด้านนอกอยู่นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับเขาก็มีโต๊ะเก้าอี้ให้ท่านผู้ชมได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมาพักที่ชิลเมืองตากช่วงเช้าเขาก็มีกาแฟ มีข้าวต้มให้รับประทานนะครับ อาคารที่ท่านผู้ชมเห็นนี้เป็นอาคารที่สำหรับเขา เปิดให้กวดวิชาให้สำหรับนักเรียนนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ที่พักนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมด้านในนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็พาพาเข้ามาที่ห้องพักห้องหมายเลขสี่แล้วนะครับ ที่พัก ที่ชิลล์เมืองตากนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาดูบรรยากาศในข้างในห้องนะครับ ว่าบรรยากาศในห้องนั้นที่พักนั้นเป็นยังไงมั่งนะครับ เราเดินเข้ามาแล้วก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้ง ให้นะครับแล้วก็ตู้เสื้อผ้าให้นะครับ แล้วก็ตรง ด้านหน้านั้นก็เป็นห้องน้ำนะครับ อาจจะเห็นว่ามีเตียงนอน อยู่ด้านล่างเตียงขนาดหกฟุตเลยนะครับ เสร็จแล้วก็มีบันไดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับนอนอยู่ข้างบนอีกนะครับ โอ้บรรยากาศแบบสบายๆเลยนะครับ หลอดไฟข้างบน อย่างสวยงามเลยนะครับ ส่วนประตูด้านหน้านั้นสามารถเป็นประตู แบบเลื่อนนะครับ เลื่อนออกทั้งสองด้านแล้วก็มีมุ้งลวดให้เรานะครับถ้าเกิดว่าเราจะชมบรรยากาศด้านนอกหรือว่า เราจะเอาอากาศด้านนอกเข้ามาด้านใน เพื่อไม่ให้มัน อบอ้าวนะครับ หรือว่าถ้าอากาศเย็นในหน้าหนาวเราก็สามารถที่จะเปิดประตูระบายออก เราก็ใช้แต่เฉพาะมุ้งลวดก็ได้นะครับ ส่วน หน้าต่างนะครับส่วนหน้าต่างก็สามารถที่จะเปิดได้นะครับมีม่านปิดกั้นแสงแดดให้นะครับ ทีวี ทีวีดิจิตอลนะครับเป็นแบบที่ไม่มีกล่องรับสัญญาณนะครับใช้รีโมทตัวเดียว ก็สะดวกเหมือนกันนะครับ มีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่ง อ่านหนังสือหรือว่านั่งเล่นคอม หรือว่าจะพิมพ์งานอะไรก็ได้นะครับมีตู้ เย็นนะครับมีตู้เย็น ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดื่มเย็นกระหายนะครับ มีแอร์ ให้ท่านผู้ชมนะครับเป็นห้องแอร์ นี่ครับบรรยากาศทางเข้า ถ้าพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า Chill out at ตากนะครับ ถ้าพิมพ์ใน Google ใน Google Map นะครับ แต่ถ้า search หาใน Google นะพิมพ์คำว่า ชิลล์เมืองตากก็ได้นะครับ นี่ครับเตียงนอนบรรยากาศ ด้านนอกนะครับ ด้านนอกที่เป็นระเบียงสามารถที่จะออกมานั่งระเบียงข้างนอกได้เลยนะครับ เอาเก้าอี้มานั่ง ดูบรรยากาศ ด้านนอกนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศด้านนอกนะที่เห็นตึกสีฟ้านั้นอยู่ด้านหน้านั้นเป็นตึกโรงพยาบาลตากสินมหาราชนะครับ ครับและที่ท่านได้ยินเสียงอยู่นั้นก็คือ ชิลล์เมืองตากนั้นอยู่ใกล้ๆโรงเรียนนะครับ ก็เลยได้ยินเสียง ทางอาจารย์หรือคุณครูนะครับ เขาก็ให้โอวาทกับนักเรียนในตอนเช้านะครับ นี่ครับบรรยากาศถ้าเรามองจากด้านนอกเข้าด้านในนะครับ บรรยากาศแบบสบายๆเลยนะครับ สำหรับผู้ที่รักความสงบนะครับไม่วุ่นวายมาก ชิลเอาก็สามารถที่จะเป็น ที่พักแห่งหนึ่งในให้ท่าน ผู้ชมได้เลือกพักนะครับ
ในโรงเรียนนะคะลูก การแสดงความเคารพต่อคุณครู เมื่อเรียนผ่านผู้ใหญ่นะคะขอเรียน
ครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นบันไดไปดูบรรยากาศด้านบนนะครับ ว่าเขามีที่นอนขนาด กี่ฟุตนะครับแล้วบรรยากาศด้านบนจะเป็นยังไงนะครับ ครับผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นบันไดนะครับ ผมว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุก็คงจะไม่เหมาะนะครับถ้าจะขึ้นบันไดขนาดนี้ถ้าจะเป็นคนหนุ่มคนสาวผมว่าบรรยากาศแบบนี้ก็ น่าสนุกดีเหมือนกันนะครับ ด้านบนเขาก็จะมี ที่กั้นอยู่นะครับ เพื่อที่ป้องกันคนที่นอนดิ้นกลิ้งและตกลงมานะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศด้านบน สวยงามมากนะครับ ที่นอนสามฟุตนะครับแล้วก็มีช่องหน้าต่าง ที่เป็นกระจกนะครับไม่มีเป็นช่องลมให้เรานะครับเป็นกระจกให้เรามองวิวด้านนอก สำหรับ ผมว่าถ้าเป็นหนุ่มสาวหรือว่าวัยรุ่นนะครับที่ชอบแบบนอนด้านบนเนี่ยผมว่าก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ผมจะให้มอง ดูบรรยากาศด้านล่างนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมก็จะลงไปด้านล่างแล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชม ที่ชอบบรรยากาศลักษณะแบบนี้นะครับเป็นที่พัก ที่มีสองชั้นมีบันไดขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วก็มีช่องกระจกให้เรามองดูวิวด้านล่างหรือว่า จะเปลี่ยนแปลงบรรยากาศในการพักผ่อน ที่เคยพักแบบ ที่ผ่านมานะครับ ชิลเมืองตาก ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เลือกพักนะครับ บรรยากาศแบบสบายๆเงียบสงบ อยู่ไม่ไกลนะครับจากสถานีขนส่ง จังหวัดตากนะครับ ครับท่านผู้ชมครับผ้าม่านก็เลื่อนปิดได้แบบสบายๆเลยนะครับ เลื่อนปิดได้แบบนี้เลยนะครับ ถ้าจะเปิดก็เปิด แยกออก มุ้งลวดก็เปิดได้แยกออกอย่างนี้เลยนะครับ เปิดได้กว้างมากครับท่านผู้ชมครับ ทำให้เรามองเห็นด้านนอกได้อย่างแบบ กว้างมุมมุมกว้างเลยนะครับแล้วก็อากาศตอนนี้ ก็อากาศก็เย็นสบายนะครับไม่ร้อนอบอ้าวมาก บรรยากาศห้องด้านในก็โล่งนะครับกว้าง พื้นด้านบนยกสูงนะครับทำให้ ห้องนั้นมันโล่งไม่ได้อับหรือว่าทึบมากนะครับสามารถที่จะเปิดประตูด้านหน้าออกแล้วก็หน้าต่างด้านข้างก็เปิดได้นะครับ มีมุ้งลวดให้เรา ได้ระบายอากาศได้นะครับ โล่งมากเลยครับท่านผู้ชม ชิลเมืองตาก ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ Chill out at Tak นะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ด้านในห้องนั้น โล่งมากเลยนะครับ สามารถเปิดรับระบายอากาศได้อย่างกว้างเลยนะครับสำหรับประตูด้านหน้า เสร็จแล้วห้อง ด้านบนห้องนะครับ ก็ยกขึ้นสูงกว้างขวางนะครับไม่แออัด บรรยากาศดีมากๆเลยครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมที่ต้องการหาที่พักนะครับที่เป็นบรรยากาศเงียบสงบแล้วก็ บรรยากาศที่อยู่ใกล้ๆในตัวเมืองนะครับรอบๆทางเข้ามาก็อยู่หลังธกสของจังหวัดตากนะครับ เข้ามาด้านในประมาณหนึ่งร้อย ห้าสิบเมตรนะครับก็จะเห็น ชิลล์เมืองตากอยู่ทางด้าน ซ้ายมือเลยนะครับ บรรยากาศด้านนอกแบบสบายๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับที่ชิลล์เมืองตากนะครับ ที่พักแบบสบายๆเงียบเงียบสงบ ที่ไม่วุ่นวายจุนจ้านมากนะครับ ที่ท่านผู้ชม ที่ชอบลักษณะ การ มีที่พัก สองชั้นสามารถที่จะขึ้นไปพักด้านบนได้นะครับหรือว่าจะพักอยู่ด้านล่างก็ได้นะครับ แบบ ชิลๆห้องกว้างๆโล่งๆสบายๆ ถ้าท่านผู้ชมเลือกหาที่พักในเมืองตากนะครับ ก็อย่าลืมเลือกพักที่ชิลล์เมืองตาก หาไม่ไม่ไม่ยากนะครับอยู่ใกล้ๆนั่นเองทาง Google Map ก็สามารถที่จะนำทางมาให้ท่าน ผู้ชมมาถึงที่พักได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ นะครับเพราะว่าผมจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมอยู่เป็นระยะระยะตลอดไปนะครับ วาไรตี้นะครับสำหรับช่องนี้นะครับขอบคุณมาก